โอเคครับผมวันนี้มาสอนเพิ่ม Fps นะผมก็อันนี้ก็ frame rate ผมวิ่งประมาณ ห้าร้อย กว่าๆนะครับ ก็ Setting ในเกมที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นทุกอย่าง very high นะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่บอกว่าคอมสเปคต่ำๆนะผม หรือว่าไม่ได้แรงมากก็ปรับตรงนี้เป็น normal นะครับ แล้วตรงนี้ปิดเป็น off นะ นี่ครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ setting คีย์บอร์ดเมาส์ผมก็ปรับประมาณนี้นะครับ เมาส์จะได้นิ่งขึ้นแล้วก็ลดการสั่นนะ ส่วน Advanced Graphic ก็ปรับตามเฮอจอเลยครับ ประมาณนี้นะครับ frame rate ก็ ห้าร้อย กว่าๆก็เดี๋ยวไปดู setting นอกเกมนะผมว่าปรับอะไรบ้างนะ Setting Nvidia ของผมนะผมที่ผมปรับนะก็ไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะครับ ก็ตรงนี้ก็เลือกเป็นการ์ดจอนะครับ ใครที่ ซี พี ยู แรงกว่าการ์ดจอก็เลือกเป็น ซี พี ยู นะครับ ส่วน Manager สาม ดี Setting นะ อันนี้ผมก็ปรับไม่มากนะครับ ตรงนี้เป็นการ์ดจอเรา ส่วนอันนี้ก็เป็นอันที่สองนะ ตรงนี้ก็เป็น High Head นะผม แล้วก็ Texture เป็น High Performance นะครับ ข้างล่าง VSync เป็น Off นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ให้คลิกอันนี้มานะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ Super แล้วก็เลือกเลขสีนะครับ แล้วก็กด Save Apply ได้เลย ก็ประมาณนี้นะผม Setting Nvidia แล้วก็สิ่งจำเป็นนะผมก็จะเป็นแก้ไม้ล็อกมั่วนะผมที่เขาใช้นะผมส่วนตัวผมก็ใช้นะ ก็ให้เราพิมพ์ตรง Windows ว่า Fivem นะผม แล้วก็คลิกขวา Open File Location นะครับ ไปที่หอยทากแล้วก็ Citizen เอ็ม เอ็กซ์ นะ กดคลิกขวา Edit ตรงนี้ก็มันจะไม่มีอย่างนี้นะครับ สมมุตินะ อ่ะ ลบไปก่อน แล้วก็เข้าที่ขอบผมมาก๊อปตรงนี้นะครับ ในห้องคอฟฟี่นะ อยู่บนๆนะครับ แล้วก็ไปที่ Notepad นะครับ Ctrl V วาง แล้วก็ Ctrl S Save นะครับ ประมาณนี้ สำหรับใครที่บอกว่ามองหา CMD นะผมแบบว่าในตัวช่วยฝีมือนะ ก็ฝากเว็บผมด้วยนะครับผม Ranvyx Store นะ ก็จะมีราคาถูกๆนะผมเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทนะผมของดีๆเพียบเลยนะ ประมาณนี้เลยครับ ก็มาเลือกซื้อกันได้ครับ นี่ครับผมประมาณนี้เลย โอเคผมก็ประมาณนี้นะผมไม่ได้มีอะไรเยอะนะผม Windows ที่ผมใช้ก็จะเป็น Kernel โอ เอส นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าอยากลง Windows พวกเกมอะไรอย่างงี้นะครับ Windows Go Windows Kernel อะไรอย่างงี้ ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะลงนะ แล้วก็ใครที่หา Boost F P S หรืออะไรอย่างงี้นะครับ ตามร้านต่างๆนะ ผมแนะนำว่าอย่าไป boost เลยนะครับ ผมเคยทำหรืออะไรเงี้ย มันก็เพิ่มไม่ได้เยอะนะครับ หรือบางทีก็ไม่เพิ่มเลยนะครับ อันนี้ก็ตรงๆเลยนะ แนะนำว่าอัพคอมเราดีกว่านะครับ มันก็แรงตามคอมเราครับ ประมาณนี้เลยครับ ขอบคุณมากครับ